สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Oh My God รายการที่จะพาไปอัปเดตข่าวสารทุกเรื่องราวในวงการเพลง ซึ่งในวันนี้จะมีข่าวคราวของศิลปินคนไหนกันบ้างนั้นไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ
It's time for me to go.
สำหรับช่วง Music Insight วันนี้เสเพมีวงดนตรีหน้าใหม่มาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ทำความรู้จักกันครับกับวง Docmatic วงดนตรีที่นำสไตล์เพลงร็อกแบบอังกฤษ มาผสมผสานกับเนื้อเพลงสละสลวยออกมาเป็นผลงานให้ได้ชมกันครับสำหรับการเดินทางบนเส้นทางสายดนตรี และการทำงานเพลงของพวกเขาจะเป็นยังไงกันบ้างนั้น ไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ
หลังจากที่ปล่อยซิงเกิลแรกเมื่อถึงวันนั้นจนเป็นที่รู้จักจนได้กระแสตอบรับที่ดีมากๆไปแล้ว ล่าสุดวงร็อกน้องใหม่ Docmatic ก็ได้ขอส่งซิงเกิลที่สองให้ได้ฟังกันต่อ กับเพลงช้าๆ ซึ้งๆ ฝนตกแบบเหงาๆ ค่ะ โดยในช่วง Music Insight ในวันนี้ค่ะ วงน้องใหม่จากค่ายเพลงหัวใจอินดี้ Masscotte Entertainment จะมาบอกเล่าถึงซิงเกิลล่าสุด รวมถึงการทำงานเพลงในเส้นทางสายดนตรีของพวกเขาค่ะ
เดินทางกลางลมฝน บนถนนที่ยาวไกลจะมองดูไปทางไหนผู้คนช่างวุ่นวาย ออกเดินทางกลางลมฝนบนถนนที่ยาวไกลจะมองดูไปทางไหนผู้คนช่างวุ่นวายแต่ในใจฉันมันกลับเหงาอย่างนี้ทุกที่ไปและมันคงจะไม่หายถ้าไม่ได้เจอเธอ ลอยออกไปแล้วใจ ฝ่าพายุฝนไป สวัสดีครับ พวกเราวง Docmatic ครับ ผมเลสวงร้องนำครับ
ครับผมแฮนเล่นเบสครับ
ผมแม็กเล่นกีตาร์ครับผม
อีกคนนึงชื่ออาร์มครับตีกลองครับ วันนี้ไม่สบายก็เลยไม่ได้มาครับผม
ครับพวกเราเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันที่มหาวิทยาลัยนะครับอยู่ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกครับผมก็เลยเริ่มตัวรวมตัวเล่นดนตรีกันมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับช่วงนั้นนี่ก็เป็นตามวัยนะฮะช่วงนั้นจะเป็นแนวพวกร็อกหนักๆหน่อยฮะแล้วก็เริ่มปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันก็แนวเพลงก็จะเริ่มเบาลงฟังสบายๆครับ
ออกเดินทางกลางลมฝนบนถนนที่ยาวไกลจะมองดูไปทางไหน
ก็ได้มีโอกาสรู้จักกับพี่โอแท็กซี่นะครับก็คือพี่เขาฟังเพลงของเราแล้ว
คนช่างวุ่นวาย ในใจฉัน
รู้สึกชอบก็เลยชักชวนให้มาร่วมงานกัน
ก็อ๋อพอดีก็ส่ง demo เพลง ส่ง demo เพลงแล้วก็มาส่งให้เขาฟังก็มาคุยกันว่าเออจูนตรงกันความคิดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เข้ามาร่วมงานครับ ก็เป็นเพลงแนวนี้เลยครับ ทางค่ายไม่ได้ไม่ได้แก้ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไร ก็เรายังทำอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ระยะการทำงาน
ก็ประมาณ ถ้าอัลบั้มนี้ใช่ไหมครับก็ประมาณสองปีแต่ถ้าระยะที่เริ่มรวมวงแล้วก็แต่งเพลง พยายามเสนอผลงานนี้ก็ประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วครับ
ในส่วนของ part ดนตรีนะครับ พวกเราก็จะทำกันเองเลย เริ่มจาก part ดนตรีคือแจมกันในห้องซ้อมก่อน จากนั้นเราก็จะเก็บข้อมูลไว้ว่าเออน่าจะเป็นแนวลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะให้เลสวงซึ่งเป็นนักร้องนำลองคิดเมโลดี้แล้วก็เขียนเนื้อ
แชร์กันทั้งสี่คนก็คือรับผิดชอบเอ่อลายของใครของมันว่าเอ่อใครรับผิดชอบอะไรก็ใส่ตรงนั้นเข้าไปครับผม
ก็แสลงมาจากคำว่า docmatic เหมือนกันแต่เปลี่ยนตัวสะกดนิดหน่อยครับแปลว่าคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง เยอะ ดื้อ ดื้อรั้นอะไรประมาณนั้นนะครับก็ก็เราก็เปรียบกับตัวเองที่ว่าเราก็พยายามกันมานานนะมันก็ คือแต่เราก็ยังไม่ยอมแพ้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อซิงเกิลฝนตกแบบเหงาเป็นซิงเกิลที่สองแล้วครับซิงเกิลแรกเราได้ปล่อยมาประกาศให้รู้ว่าเออมีวงชื่อ Docmatic อยู่อะไรเงี้ยก็แย่ๆเข้ามาก่อน แล้วซิงเกิลที่สองก็ปล่อยแบบเต็มๆมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ตอนนี้เรากำลังวางแผนงานกันโปรโมทอยู่
ครับก็ซิงเกิลแรกชื่อเพลงว่าเมื่อถึงวันนั้นนะครับ เป็นเพลงแนะนำตัวพวกเราของ Docmatic นะฮะก็ปล่อยปล่อยไปปล่อยไปให้ทุกคนได้ลองฟังอยู่กระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีครับ ถ้าเทียบกับว่าเป็นศิลปินหน้าใหม่ก็มีติดชาร์ตตามต่างจังหวัด ค่อนข้างเยอะฮะจากนั้นเราก็เลยทำส่งซิงเกิลสองตามมาเลย แล้วก็มีการถ่าย เอ็ม วี ตามมาด้วยทั้งซิงเกิลแรกและซิงเกิลสองเป็น เอ็ม วี เป็นลักษณะเป็นมินิซีรีส์อะครับเป็นสามภาคไตรภาไตรไตรภาคนะครับ ก็จะเล่าถึงเรื่องราวต่างๆ ในส่วนของรายละเอียดเพลงอย่างเงี้ยครับซิงเกิลที่สองนี้ก็จะมี เอ็ม วี ปล่อยให้ดูแล้วครับทาง YouTube
ชื่อเพลงก็ฝนตกแบบเหงาๆก็เนื้อหาก็เกี่ยวกับเกี่ยวกับฝนการเดินทาง ที่อยู่บน รถแล้วก็ขับผ่าสายฝนเพื่อไปหาแฟนไปหาคนที่เรารักครับผม
เป็นเพลงร็อกที่ฟังไม่ยากครับ คือดนตรี sound ดนตรีจะไม่ไม่หนักมาก เนื้อเพลงสวยงาม มีความเป็นบทกวีอยู่ในเนื้อเพลงนิดๆหนึ่งแล้วก็ ปล่อยให้คนฟังได้ตีความหมายเนื้อเพลงไปได้ คือเนื้อเพลงจะไม่ไม่เฉพาะเจาะจงไม่เป็นการเล่าเรื่องจนเกินไปครับ จะปล่อยที่ว่างให้คนฟังได้ตีความหมายตามความเข้าใจ ก็แบบอังกฤษก็คือจะค่อนข้างฟังง่ายจะจะไม่โหดจะไม่กระโชกโฮกฮากอะไรอย่างเงี้ยครับจะดูฟังเป็น สุขุมแบบเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับฟังง่ายทุกเพศทุกวัยฟังได้
คือเพลง Docmatic อาจจะไม่ต่างจากตลาดมากแต่ว่า มันก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ใครอยากเสพดนตรีที่ลายกีตาร์แบบนี้เบสอย่างนี้ตีกลองอย่างนี้หรือว่าร้องอย่างนี้เนื้ออย่างนี้ก็ เข้ามาเปิดใจฟังครับอาจจะไม่ต่างจนกระทั่งแบบหลุดโลกหรือว่าเป็นทางเลือกใหม่ที่มันฉีกออกไปมากนักไม่ไม่ถึงขนาดนั้นครับผมก็เป็นฟังที่เป็นเพลงที่ฟังได้สบายๆก็ไม่ไม่ต้องปีนบันไดฟังอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ อยากอยากจะให้ทุกคนได้ลองเปิดใจลองฟังเพลงของพวกเราก่อนครับ ตอนนี้คือสิ่งที่เราต้องการที่สุดคือโอกาส ของเราคือให้เพลงได้ถึงคนฟังมากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ หลังจากนั้นก็คือให้คนฟังตัดสินใจเอาเลยว่า ชอบหรือไม่ชอบเพลงเราครับ ตอนนี้ขอขอแค่โอกาสให้คนได้ฟังก่อน
ยุคนี้เข้ามาทำงานจริงๆถ้าหมายถึงว่าจำนวนของคนทำดนตรีหรือว่าคนที่จะร้องเพลงนี่คือเข้ามาเข้ามาง่ายครับแต่ว่าการแข่งขันก็จะสูงมากขึ้นครับคือเข้ามาง่ายใครจะเล่นใครจะอะไรก็ได้แต่ว่าเวลาส่งแผ่นไปหรือเวลาคุยกับทางค่ายเนี่ยมันจะยากตรงที่ว่าคนมันเยอะคนมันเยอะก็เอ๊ะมันจะได้มันจะได้ค่อนข้างลำบากหน่อยที่จะที่เขาจะเรียกเรามาคุยแล้วเซ็นสัญญาอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ถ้าเรื่องการ เรื่องการอัดเสียงหรืออะไรเรื่องการคอมพิวเตอร์มันก็จะจะง่ายขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีที่ไม่ต้องแบบใช้มิกเซอร์แบบตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยเราจบอาจจะจบงานที่คอมตัวเดียวก็ได้อะไรครับผม แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นข้อเสียตอนที่ว่าเวลาคนจะดาวน์โหลดอะไรกันก็ง่ายๆเลยก็ไปหาดาวน์โหลดกันได้ทั่วไปมีทั้งข้อดีข้อเสียของมันครับ
วิธีเสพงานของคนในยุคสมัยนี้มันก็จะเปลี่ยนไปจากยุคก่อนหน้าช่วงที่เรายังเป็นวัยรุ่นอยู่เราเคย ไปร้านเทปเกือบทุกวันไปซื้อซีดีไปอะไรเงี้ยทุกวันนี้ก็อยู่ที่ในมือถือละใน YouTube ดาวน์โหลดอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ส่งผลกระทบเยอะเหมือนกันแต่ว่า เราก็ยังอยากจะทำอยู่
สำหรับสำหรับพวกเรานี่เรียกว่ายังยังไม่ประสบความสำเร็จแต่พวกเราก็ดีใจแล้วครับ คือภาพที่เราเคยวาดฝันไว้มันชัดขึ้น ค่อยๆชัดขึ้น นะครับ ก็ คือเรามีจุดหมายเดียวกันครับ อยู่ที่ว่าใครจะเดินทางไหน แต่เส้นทางของเราอาจจะเดินอ้อมนิดนึง หรือว่าอาจจะเดินเลยแล้ววกกลับ แต่ก็จุดเรายังไม่ทิ้งจุดหมายนั้นครับ
แต่ในตอนนี้ทำได้เพียงบอกลมที่พัดผ่านอย่าปลิวนานเพราะว่าฉันกลัวเธอจะหนาวสั่น ลอยออกไปแล้วใจ ชอบในเรื่องทั้งดนตรีแล้วก็การการร้องเลยครับผม ส่วนใหญ่ที่มาคอมเมนต์ก็คือประมาณเอ๊ะเพลงดีแล้วทำไมยังไม่ค่อยมีใครมาฟังอะไรเงี้ยอาจอาจอาจจะเป็นเพราะว่าเราเพิ่งจะโปรโมทด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เราอยู่ในสังกัดไม่ได้ใหญ่มากครับผมก็คือเป็นการ เป็นการเล่าเรื่องต่อกันไปในปากต่อปากว่าเออเพลงนี้มันดีนะเพลงนี้ลองฟังดูสิอะไรเงี้ยครับผม อัลบั้มเต็มวางโครงไว้ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการอัดเสียงก็อัลบั้มเต็มน่าจะเสร็จประมาณปลายปีนี้ครับ ก็มีสีสันของเรื่องในจังหวะเพลงที่มันอาจจะมากขึ้นอาจจะเร็วขึ้นอะไรเงี้ยผมการใช้อ่า อ่าเนื้ออย่างเรื่องเนื้อก็จะมีมุมนั้นมุมมุมนี้อะไรให้ให้ได้ฟังกันครับดนตรีก็เป็นเรื่องของการดีไซน์ในลายต่างๆให้ได้ฟังแล้วก็รวมทั้งจังหวะที่อาจจะมีทั้งเร็วทั้งช้าทั้งอ่าอะคูสติกอะไรเงี้ยผมครับ
ก็อิสระเต็มที่ครับไม่ไม่มีแบบว่ามาแก้ท่อนนั้นนิดนึงได้ไหมท่อนนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยคือทุกอย่างก็เป็นตัวตนของ Docmatic เราได้คิดเองทำเองหมดแต่พี่เขาก็จะมาช่วยดูในขั้นตอน ของการขั้นตอนในห้องอัดมากกว่าว่าเอ๊ะน่าจะ ใช้ sound แบบนี้นิดนึงหรือว่าเอ๊ะ เหมาะไหมอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ
คือบางครั้ง demo ที่เราทำกันมาบางทีเรายังไม่ได้สรุปยอดซะทีเดียวว่าเอ๊ะอันไหนมันดีนะอะไรมันไม่ไม่ดีเอ๊ะลายนี้ดีเปล่าเขาก็จะเออช่วยช่วยแชร์ความคิดตรงนั้นลงไปครับซิงเกิลที่สามเป็นเพลงเร็วขึ้นครับมีจังหวะขึ้นมาหน่อยให้ทุกคนได้อ่าสบายหลังจากสบายๆแล้วก็อาจจะมีโยกโยกหน่อยอะไรมีไว้แล้วครับผม ครับผมก็ชื่อเพลงว่าติดหวานครับผมเป็นเพลงที่น่ารักน่ารักหน่อยครับความคาดหวังของ Docmatic กับการทำงานเพลง หลังจากที่เราเคย ตั้งเป้าไว้ใหญ่ๆตอนนี้เราก็ลดสเกลลงมาเพราะว่าด้วยเทคโนโลยีแล้วก็ด้วยคู่แข่งทางการตลาดด้วยอะไรหลายๆอย่างทำให้เราแบบตั้งเป้าไว้แค่เออมีมีคอนเสิร์ตของตัวเองแล้วมีคนที่รักเราจริงๆแล้วก็มาดูคอนเสิร์ตเราแบบอบอุ่นอบอุ่นในจำนวนคนที่ไม่น้อยแล้วก็ไม่ไม่มากจนเกินไปครับผม
ครับก็ฝากพวกเราด้วยพวกเราชื่อวงว่า Docmatic นะครับตอนนี้ก็ปล่อยซิงเกิลมาสองเพลงแล้วมีเพลงเมื่อถึงวันนั้นแล้วก็ฝนตกแบบเหงาๆครับถ้ายังไงลองเปิดใจรับฟังผลงานเพลงของพวกเราดูถ้าถูกใจก็ฝากบอกเพื่อนๆต่อด้วยว่าเออมีวงนี้อยู่นะในประเทศไทยช่องทางที่ติดต่อเราง่ายที่สุดก็น่าจะเป็นทาง Facebook นะครับ search คำว่า Docmatic D O C M A T I C นะครับหลังจากนั้นก็จะมีเว็บไซต์ของทางค่ายเราก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท masscotte ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับส่วนช่องทางการดาวน์โหลดนี้ก็คือดอกจันสี่เก้าหนึ่ง ห้าห้าหนึ่งกดศูนย์หนึ่งกดสี่ครับผม
ช่องทางการฟังเพลงแบบง่าย
ช่องทางการฟังเพลงแบบง่าย YouTube เลยครับ ง่ายสุด search คำว่าฝนตกแบบเหงาๆครับพบพวกเราแน่นอนครับ
ๆช่องทางการข่าวของเราก็ไปที่ เว็บไซต์นะง่ายๆนะก็จะมีอัปเดตไปเรื่อยๆ
ง่ายๆใช่ครับ
Facebook แล้วก็ของช่องนี้เลยครับผม
ครับผมฝากด้วยครับ
ออกเดินทางกลางลมฝนบนถนนที่ยาวไกลจะมองดูไปทางไหนผู้คนช่างวุ่นวายแต่ในใจฉันมันกลับเหงาอย่างนี้ทุกที่ไปและมันคงจะไม่หายถ้าไม่ได้เจอเธอ ลอยออกไปแล้วใจ ฝ่าพายุฝน ไป รู้ไหม ว่ามีใครคอยแต่คิดถึงเธอ แม้อยู่ไหน แต่ใจก็มีแต่เธอ